สวัสดีค่ะ มายาจาก ExtreamGoPro ค่ะ คลิปนี้นะคะ มายาจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนฝาหลัง Housing กันค่ะ ฝาหลังของตัว Housing คืออะไรก็คือตัวนี้นั่นเองค่ะ จะแถมมาพร้อมกับกล้องอยู่แล้วนะคะ ซึ่งจะมีด้วยกันทั้งหมด 3 ชิ้นด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูชิ้นแรกกันเลย ชิ้นนี้นะคะจะเป็นแผ่นฟิล์มบางๆนะคะ แล้วก็สามารถ touch screen ได้ค่ะ กันน้ำ 1-2 เมตรนะคะเป็นแบบนี้ ส่วนตัวนี้ค่ะ touch screen ได้เหมือนกันจะไม่กันน้ำเลย เพราะว่ามันสามารถทะลุผ่านได้ และตัวสุดท้ายจะเป็นตัวนี้ค่ะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัว Housing เลยนะคะ กันน้ำ 40 เมตรนะคะ แล้วก็ไม่สามารถ touch screen ได้เพราะว่ามันหนามากเลย วิธีการดึงออกก็คือจับแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงออกได้เลยค่ะ 1 2 3ค่ะวิธีการใส่นะคะก็คือใส่เข้าแบบตรงๆเลยค่ะ แต่ใครที่ทำพังนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ ทางร้านเรามีขายค่ะ จะเป็น 2 ตัวนี้นั่นเอง จะเป็นแบบสีดำนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบสีใส standard นะคะ 2 ตัวนี้ต่างกันแค่สีอย่างเดียวค่ะ ราคา 1,800 บาทนะคะ จัดเลย ExtreamGoPro